สวัสดีครับ เวลาเรานึกถึงคำว่าซูชิเนี่ย ภาพที่ลอยขึ้นมาในหัวเลยก็คือปลาดิบสดๆ สีสวยๆ วางอยู่บนข้าวปั้นอย่างงดงาม ใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาเปิดตำนานที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ว่าเบื้องหลังศิลปะบนจานอาหารนี้เนี่ยมันมีที่มาที่โห คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ลองดูภาพสองภาพนี้สิครับ ด้านหนึ่งคือศิลปะบนจานที่เราคุ้นเคยกันดี แต่อีกด้านหนึ่ง นั่นคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของซูชิครับ บอกเลยว่ามันคนละเรื่องกันเลย จากอาหารหน้าตาสวยงาม มันเคยเป็นแค่ภูมิปัญญาในการเอาชีวิตรอดล้วนๆเลยครับ เอาละครับ เรามาดำดิ่งไปสู่ต้นกำเนิดที่แท้จริงกันดีกว่า แล้วจะบอกอะไรให้นะครับ ซูชิเนี่ยไม่ได้เกิดที่ญี่ปุ่น แต่มันเริ่มต้นขึ้นในแถบลุ่มแม่น้ำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แถวแถวๆบ้านเรานี่แหละครับ คำถามคือ แล้วทำไมต้องเอาปลากับข้าวมาหมักด้วยกันล่ะ คำตอบมันง่ายนิดเดียวเลยครับ ก็เพราะสมัยก่อนมันไม่มีตู้เย็นนะสิ ไอเทคนิคที่เรียกว่านาระซูชิเนี่ยมันเลยเกิดขึ้นมา ก็เพื่อถนอมปลาที่จับมาได้เยอะแยะ ให้มันเก็บไว้กินได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง แล้วเขาทำกันยังไงนะหรอครับ ง่ายๆเลย ขั้นแรกก็เอาปลามาทำความสะอาด จากนั้นก็อัดมันลงไปในถังไม้พร้อมกับข้าวสวย แล้วก็รอครับ รอไปเลยเป็นเดือนๆหรือบางทีก็เป็นปี แต่จุดที่พีคที่สุดที่แบบช็อกที่สุดเลยนะ คือข้อสุดท้ายนี่แหละครับ ข้าวที่ใช้หมักมาตั้งนานอ่ะเขาทิ้ง ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลย ทิ้งลงถังขยะไปเลย เพราะอะไรนะหรอ ก็มันทั้งเปรี้ยวทั้งเหม็นจนกินไม่ได้แล้วไงล่ะครับ ตอนนั้นน่ะ ข้าวเป็นแค่อุปกรณ์ถนอมปลาเท่านั้นเอง ไม่ใช่ของกิน เห็นไหมครับว่าประเด็นสำคัญเลยก็คือ เป้าหมายดั้งเดิมของมันคือการถนอมอาหารล้วนๆเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับรสชาติอย่างที่เราเข้าใจกันในทุกวันนี้เลย ตัวฮีโร่ของเรื่องนี้จริง ๆ ก็คือกรดแลคติกที่เกิดจากข้าวเนี่ยแหละครับครับ ที่มันช่วยให้ปลาไม่เน่าเสีย ทีนี้พอเทคนิคนี้มันเดินทางไปถึงญี่ปุ่นในช่วงประมาณศตวรรษที่ แปด มันก็มีวัตถุดิบลึกลับอย่างหนึ่งโผล่เข้ามา แล้วก็เปลี่ยนโฉมหน้าของซูชิไปตลอดกาลเลยครับ ดูไทม์ไลน์นี่สิครับ จากเดิมในศตวรรษที่ แปด นาระซูชิต้องรอกันเป็นเดือนๆ ตัดภาพมาที่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด การเข้ามาของน้ำส้มสายชูหมักจากข้าว มันได้ปฏิวัติทุกอย่างเลยครับ จากที่ต้องรอนานจนลืม ตอนนี้ลดเวลาลงมาเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมง โอ้โห มันคือสุดยอดนวัตกรรมเปลี่ยนโลกแห่งวงการอาหารในยุคนั้นเลยนะครับเนี่ย ดังนั้นนะครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้แหละ พอมีน้ำส้มสายชูเข้ามาสร้างรสเปรี้ยวได้แบบทันทีทันใด คนก็เริ่มคิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ข้าวนี่มันก็กินได้นี่หว่า ไม่ต้องทิ้งแล้ว จากที่เคยเป็นแค่ตัวประกอบ ในที่สุด ข้าวก็ได้เลื่อนขั้นกลายมาเป็นพระเอกของเรื่องอย่างเต็มตัวครับ และนี่คือเกร็ดความรู้เด็ด ๆ ที่ต้องจำไว้เลยนะครับคำว่าซูชิเนี่ย แท้จริงแล้วมันไม่ได้แปลว่าปลาดิบเลยนะ แต่มันหมายถึงรสเปรี้ยวครับ ซึ่งก็คือรสชาติของข้าวนั่นเอง ข้าวที่ปรุงด้วยน้ำส้มสายชู ว้าวเลยใช่ไหมล่ะครับ เรื่องนี้หลายคนยังไม่รู้เลยนะเนี่ย เอาล่ะ จากข้าวเปรี้ยวๆ มันกลายมาเป็นซูชิหน้าตาดีที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ได้ยังไง เราต้องว้าไปที่เมืองที่คึกคักที่สุดในยุคนั้นกันเลยครับ นั่นก็คือเมืองเอโดะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อโตเกียวนั่นเองครับ และที่เอโดะนี่เองครับ ที่เราจะได้พบกับพระเอกตัวจริงของเรื่องนี้ เขาคือเชฟฮานายะโยเฮ ชายผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งซูชิสมัยใหม่เลยทีเดียว เขาคนนี้แหละครับ คือคนที่จะมาเปลี่ยนเกมอีกครั้ง ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ไอเดียของโยเฮซังเนี่ย มันทั้งง่ายแล้วก็โคตรจะฉลาดเลยครับ คือเขาเห็นว่าผู้คนงานในตลาดปลาน่ะ ชีวิตมันเร่งรีบมาก ต้องการอะไรที่มันเร็วๆ กินง่าย ๆ เขาเลยปิ๊งไอเดียสร้างนิกิริซูชิขึ้นมา ก็คือการเอาปลาสดๆเนี่ยแหละ มาวางโปะบนข้าวปั้นที่พอดีคำ ไม่ต้องรอหมักให้เสียเวลา แถมยังใช้มือเดียวหยิบกินได้เลย นี่มันคือต้นตำรับ grab and go ของญี่ปุ่นของแท้เลยนะครับ ใช่แล้วซูชิที่เรากินกันน่ะ มีจุดกำเนิดมาจากการเป็นฟาสต์ฟู้ดนี่เองครับ แล้วจากฟาสต์ฟู้ดข้างทางธรรมดาธรรมดา ซูชิมันเดินทางไปสู่การเป็นศิลปะอาหารชั้นสูง ที่คนทั้งโลกยอมรับได้ยังไงกันล่ะเนี่ยคำตอบอยู่ในจิตวิญญาณของคนทำครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ มันเกิดขึ้นได้เพราะจิตวิญญาณที่เรียกว่าโชคุนินครับ ถ้าจะให้แปลง่ายๆ มันก็คือปรัชญาของช่างฝีมือ ที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อฝึกฝน แล้วก็พัฒนาศิลปะของตัวเองให้ไปถึงจุดที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่มีที่สิ้นสุด มันคือการใส่ใจในทุกทุกรายละเอียดแบบสุดๆ เลยครับ ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นปลาหรือข้าว เทคนิคการปั้นที่ต้องเป๊ะทุกองศา อุณหภูมิของข้าวที่ต้องอุ่นกำลังดี เพื่อให้มันตัดกับความเย็นของปลาได้อย่างลงตัว ทุกอย่างต้องสมดุลกันอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อที่เห็นภาพว่าทักษะนี้มันสุดยอดขนาดไหนนะครับ ปรมาจารย์ซูชิระดับเทพจริง ๆ เนี่ยเขาสามารถปั้นนิกิริที่สมบูรณ์แบบหนึ่งคำ โดยใช้เวลาแค่ สามถึงห้า วินาทีเท่านั้น ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ เร็วและแม่นยำอย่างกับเครื่องจักรเลย และจิตวิญญาณของโชกุนนี่แหละครับ ที่มันเดินทางมาถึงจุดสูงสุด ในประสบการณ์ที่เราเรียกว่าโอมากาเสะคำนี้มันมีความหมายลึกซึ้งมากนะครับ มันเหมือนเรากำลังบอกเชฟว่า ผมเชื่อใจคุณนะ แล้วก็ปล่อยให้เชฟเป็นคนรังสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดของวันนั้นมาให้เราได้ลิ้มลอง นี่คือศิลปะและความไว้วางใจขั้นสูงสุด ระหว่างคนทำกับคนกินเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ จากวิธีถนอมอาหารบ้านๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านการปฏิวัติด้วยน้ำส้มสายชู กลายมาเป็นฟาสต์ฟู้ดสุดฮิตแห่งเมืองเอโดะ และท้ายที่สุดก็ถูกยกระดับจนกลายเป็นศิลปะบนจานอาหารชั้นสูง การเดินทางของซูชินี่มันน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ความรู้ เรื่องราว เรื่องเล่าอาหารการกินที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ผ่านภาพการ์ตูน เอ ไอ แบบสนุกๆ ติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ เรื่องเล่าอาหารโลก สวัสดีครับ